สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันใน อี พี ที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ เรื่องการใช้โปรแกรมประมวลผลคำ Microsoft Word สองพันสิบ ค่ะ การสร้างเอกสาร สามารถสร้างได้สองแบบ คือ หนึ่ง การสร้างเอกสารเปล่า สอง การสร้างเอกสารจากแม่แบบ
แบบแรกนะคะจะเป็นการสร้างเอกสารเปล่านะคะ เราก็จะคลิกไปที่คำสั่งไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก New นะคะ หรือใหม่นะคะ คลิกเลือกเอกสารเปล่านะคะ ก็จะได้เอกสารเปล่าขึ้นมาแล้วนะคะ ก็สามารถพิมพ์ข้อความ เนื้อหาต่างๆที่เราต้องการพิมพ์ได้เลยค่ะ แบบที่สองนะคะ จะเป็นการสร้างเอกสารจากแม่แบบนะคะ เราก็เลือกไปที่คำสั่งไฟล์เหมือนเดิมนะคะ คลิกใหม่นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีเทมเพลตขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะเลือก เทมเพลตอันนี้นะคะ ประวัติ แล้วก็คลิกเลือกสร้างนะคะ ก็จะมีหน้าเทมเพลตขึ้นมานะคะ ให้เรา เขียนประวัติของเราขึ้นไปนะคะ
การบันทึกเอกสาร
การบันทึกเอกสารนะคะ เราก็จะเลือกคำสั่งไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราจะบันทึกหรือบันทึกเป็น ในที่นี้งานเรายังไม่เคยบันทึกนะคะ ก็จะเลือกบันทึกเป็น ก็เรียกดูนะคะว่าเราจะเซฟงานของเราไว้ที่ไหนนะคะ นี่เราลองเซฟไว้ในดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนชื่อ ว่าเราจะตั้งชื่อไฟล์อะไรได้นะคะ บันทึกเป็นชนิดนะคะ สามารถเลือกนามสกุลไฟล์ได้นะคะ ว่าเราจะตั้งเป็น นามสกุลอะไรนะคะ ก็กดบันทึกตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเลือกนะคะ กดเซฟนะคะ บันทึกตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่อยู่บนแถบ Quick Access Toolbar ตรงนี้ก็ได้นะคะ
การกำหนดระยะขอบกระดาษที่ใช้
การกำหนดระยะขอบกระดาษที่ใช้นะคะ เราก็จะเลือกไปที่เมนูนะคะ เค้าโครงนะคะ เมื่อเลือกไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีว่าระยะขอบนะคะ ที่มีลูกศรชี้ลงนะคะ เราก็กดเลือกไปเลยนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะกำหนดระยะขอบนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็สามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาระยะขอบข้างบนเท่าไหร่ ข้างล่างเท่าไหร่ ซ้ายเท่าไหร่ ขวาเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถกำหนดได้เลยค่ะ เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มปุ่มตกลงนะคะ เราก็จะได้ระยะขอบตามที่เราต้องการนะคะ การวางแนวนะคะ ก็เป็นการวางแนวกระดาษนะคะ เราสามารถเลือกว่าเราจะให้กระดาษเราเนี่ยเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ อย่างตัวอย่างของเรานะคะ กระดาษเป็นแนวตั้งอยู่นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแนวนอนได้นะคะ ก็คลิกเลือก กระดาษของเราก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ
การปรับคุณลักษณะของข้อความ
การปรับคุณลักษณะของข้อความนะคะ เราก็จะเลือกที่ Ribbon นะคะ หน้าแรกนะคะ เราก็จะเลือกฟอนต์ให้เขานะคะ ข้อความของเรา ก็เลือกฟอนต์ตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องการให้ข้อความเราเนี่ย เป็นฟอนต์อะไร ใช้ฟอนต์อะไร สามารถเลือกได้นะคะ เขามีให้เลือกเยอะมาก เมื่อเลือกแล้วเราก็สามารถเลือกขนาดได้นะคะ ว่าเราจะเอาขนาดข้อความของเราเป็นเท่าไหร่นะคะ นี่เลือกเป็นยี่สิบแปดนะคะ หรือเราสามารถมาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่จะเป็นเอ่อลูกศรลงนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเอาฟอนต์อะไร สไตล์ฟอนต์แบบไหน ขนาดเท่าไหร่นะคะ เมื่อเลือกแล้วก็กดตกลงตรงนี้นะคะ ไปเราจะทำให้ข้อความของเรานะคะ เป็นตัวทึบนะคะ เราก็จะเลือกคลุมดำนะคะ ข้อความเรา แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ตัวหนานะคะ กดคลิกไปเลยนะคะ ข้อความของเราก็จะตัวหนาขึ้นมาเลยนะคะ หรือจะให้เป็นตัวเอียงนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ เลือกตัวเอียงนะคะ ข้อความของเราก็จะเอียงนะคะ หรือถ้าเราต้องการให้ข้อความของเราเนี่ย มีเส้นทับไว้นะคะ มีเส้นใต้ ก็เลือกได้เลยนะคะ มีเส้นใต้ให้เลือกเยอะแยะ นี้เราเลือกเป็นแบบเส้นคู่แบบนี้นะคะ ข้อความของเราก็จะมีเส้นใต้ข้างล่างเป็นคู่กันนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการเนี่ยให้ตัวเลขของเรานะคะ ยกกำลังนะคะ เราก็สามารถคลุมดำนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ได้นะคะ เราลองทำใหม่นะคะ คลิกเลือก เลขของเราก็จะยกกำลังขึ้นนะคะ หรือต้องการให้ตัวเลขเราห้อยนะคะ เราก็คลุมดำที่ตัวเลขนะคะ แล้วก็กดตัวห้อยนะคะ เลขเราก็จะห้อยนะคะ เป็นตัวห้อยลงแบบนี้ค่ะ เราสามารถใส่สีให้ตัวอักษรของเราได้นะคะ หรือจะดูสีเพิ่มเติมก็เลือกได้ค่ะ สีไล่ระดับก็เลือกได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นสีม่วงนะคะ ข้อความของเราก็จะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบเน้นข้อความนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นสีอะไรนะคะ นี่เอาเป็นสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นการเน้นข้อความของเรานะคะ ถ้าเราต้องการนะคะให้ตัวอักษรของเรามีเอฟเฟกต์นะคะ เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลือกเส้นกรอบเงา การสะท้อนหรือว่าการเรืองแสงได้หมดเลยนะคะ ตัวอย่างเดี๋ยวเราจะเลือกสีนี้นะคะ ข้อความเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ แบบที่เราตั้งค่าไว้เลยค่ะ
การจัดตำแหน่งกลุ่มข้อความ
การจัดตำแหน่งกลุ่มข้อความนะคะ นี้นะคะจะเป็นข้อความที่เราได้พิมพ์ไว้แล้วนะคะ เราจะจัดตำแหน่งนะคะ แล้วก็คลุมดำข้อความนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ที่ริบบอนหน้าแรกนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นการจัดแนวชิดซ้ายนะคะ เรากดเลือกนะคะ ถ้าเราต้องการให้ข้อความของเราชิดซ้ายนะคะ ถ้าต้องการให้ข้อความของเรานะคะ อยู่กึ่งกลาง ก็คลิกเลือกตรงนี้นะคะ ข้อความของเราก็จะอยู่กึ่งกลางแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้ข้อความของเรานะคะ อยู่จากแนวชิดขวานะคะ เราก็กดเลือกตรงนี้ค่ะ ข้อความของเราก็จะอยู่ชิดขวาของกระดาษเรานะคะ ถ้าเราต้องการจัดข้อความให้กระจายนะคะ แล้วก็กดเลือกตรงนี้นะคะ คลิกเลือกปุ๊บข้อความของเราก็จะจัดข้อความให้กระจายนะคะ หรือถ้าต้องการจัดข้อความกระจายแบบภาษาไทยนะคะ เราก็จะเลือกตรงนี้นะคะ คลิกเป็นลูกศรไปกลับนะคะ กดคลิกเลือกนะคะ ข้อความของเราก็จะกระจายแบบภาษาไทยแล้วนะคะ
การกำหนดระยะบรรทัด
การกำหนดระยะบรรทัดนะคะ ก็จะคลิกเลือกที่ริบบอนหน้าแรกนะคะ ก็จะคลุมดำข้อความของเราก่อนนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นระยะห่างบรรทัดและย่อหน้าตรงนี้นะคะ คลิกเลือกไปเลยนะคะ ว่าเราจะให้ข้อความของเราเนี่ย มีระยะห่างเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ข้อความของเรานะคะ ก็จะมีระยะห่างที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ
การใส่สัญลักษณ์แสดงหัวข้อ
การใส่สัญลักษณ์แสดงหัวข้อนะคะ เราก็จะเลือกที่ริบบอนหน้าแรกเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการคลุมข้อความนะคะ ที่เราต้องการใส่สัญลักษณ์หัวข้อให้นะคะ ก็มาเลือกตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะใช้สัญลักษณ์อะไรนะคะ ขออนุญาตใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ขึ้นมาหน้าข้อความของเรานะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ สามารถ เปลี่ยนเป็นรูปภาพได้นะคะ โดยการเลือกกำหนดสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยใหม่นะคะ แล้วก็เลือกที่คำสั่งรูปภาพนะคะ ก็เลือกจากไฟล์นะคะ ไฟล์จากคอมของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะรูปอะไรนะคะ ตัวอย่างของเราได้เลือกไว้แล้วนะคะ ก็ทำการคลุมดำนะคะ ก็เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราได้นำมานะคะ หน้าหัวข้อของเรานะคะ ก็จะเป็น รูปภาพสัตว์นะคะ เป็นรูปภาพแมวนะคะ ในตัวอย่าง เราสามารถปรับเปลี่ยนระดับรายการได้นะคะ ว่าต้องการ ให้หัวข้อของเรานะคะ เป็นแบบไหนนะคะ เป็นระดับที่เท่าไหร่นะคะ นอกจากสัญลักษณ์แล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเลขได้นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ลำดับเลขนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าจะเอาลำดับเลขยังไง หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ เป็นเลขไทยนะคะ หรือว่าเป็นตัวหนังสือ กอไก่ ไข่ คอควายได้หมดเลยนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ขึ้นมา หน้าข้อความของเรานะคะ
สรุปนะคะ โปรแกรมประมวลผลคำ Microsoft Word สองพันสิบ เป็นโปรแกรมในการจัดการเอกสารต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ และมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย การเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมสามารถกำหนดขนาดของเอกสารให้ตรงกับความต้องการ โดยมีรูปแบบสำเร็จบางส่วนมาให้ หรือกำหนดเองตามความต้องการทั้งเอกสารแนวตั้งและแนวนอน จากริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษ สามารถตั้งค่าตัวอักษรเริ่มต้นว่าจะใช้รูปแบบอักษรชนิดใด และขนาดเท่าไร เมื่อเปิดการใช้งานโปรแกรม การปรับคุณลักษณะของข้อความโดยการปรับขนาดตัวอักษร ตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้โดยใช้เครื่องมือ Mini Toolbar การจัดหน้ากระดาษโดยใช้เครื่องมือในการจัดรูปแบบย่อหน้าและกั้นระยะ การจัดตำแหน่งของกลุ่มข้อความให้ชิดซ้าย ชิดขวา กึ่งกลางเอกสาร ข้อความกระจาย ข้อความกระจายแบบภาษาไทย และการใส่หัวข้อด้วยตัวเลขหรือสัญลักษณ์ โปรแกรมมีความสามารถในการจัดการรูปแบบเอกสารต่างๆ จากเครื่องมือของโปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ